สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นไวๆครับก็เป็นครั้งแรกที่เจอกันนะครับสำหรับรายการหุ้นไวๆเป็นคอนเซ็ปต์ของรายการที่ต้องการให้ท่านรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำยังไงก็ได้ให้เงินก้อนของท่านนั้นสามารถที่จะเบ่งบาน
ไม่
เพิ่มอัตราผลตอบแทนได้ในระยะสั้นกลางและก็ยาวซึ่งในแต่ละคอนเซ็ปต์เนี่ยเกิดจาก trick เทคนิคที่พี่ขันติ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยได้เจอมาครับ มีหลายคนครับแนะนำให้ผมเขียนลงไปในหนังสือแต่ผมคิดว่าถ้าเขียนหนังสือเนี่ยอาจจะไม่ส่งถึงกับทุกคนได้ เพราะว่าแค่หน้าปกเป็นตัวผมเนี่ยก็คงไม่มีใครซื้อ <laughs> วิธีการที่ง่ายที่สุดครับก็คือทำลง YouTube แล้วก็ให้ทุกคน สามารถดูพร้อมกันได้และผมเชื่อว่าพลังแห่งการแชร์จะทำให้ทุกคนนั้นได้ความรู้ได้ทั่วถึงแน่นอนสำหรับคลิปนี้คลิปแรกนะครับก็จะนำเสนอในเรื่องของหุ้นไวๆที่เป็นเต่าครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเต่ากับกระต่ายเนี่ยเคยมีเรื่องมาแล้วว่าถึงแม้เต่าจะเดินช้ากว่าแต่สุดท้ายเป็นไงพี่ติ
เต่าก็ชนะกระต่ายครับ
ฮะเรื่องนั้นไม่ใช่เกิดขึ้นในเฉพาะนิทานเท่านั้นยังเกิดขึ้นในเรื่องของชีวิตจริงด้วยยกตัวอย่างหุ้นของโบรกเกอร์เจ้าหนึ่งนะครับพี่อติเนี่ยเคยทำข้อมูลไว้อยากให้พี่อติเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ ครับก็เป็นหุ้นของโบรกหนึ่งนะครับที่ชื่อ CNS นะครับหรือหุ้นของโนมูระนะครับก็เป็นหุ้นที่มีลักษณะการที่ปันผลเพียงแค่ครั้งเดียวต่อปีด้วยยิวที่ค่อนข้างจะสูงมากในแต่ละปีนะครับ
ครั้งเดียวเองพี่อติ
ใช่ครับเพียงครั้งเดียวเองครับ ครับซึ่งนั่นน่ะมันก็เป็นโอกาสที่จะทำให้เกิดการที่เราเนี่ยจะเข้าไปลงทุนได้ในช่วงระหว่างที่ไม่มีปันผลและราคาก็จะปรับตัวลงมาครับ
นั่นแสดงว่า1ปีเนี่ยมีเวลาประมาณ365วันก่อนที่ราคาจะขึ้นถูกไหม
ถูกต้องเลยครับ
ฮะแล้วเราจะรู้ได้ไงพี่ติว่ามันขึ้นตอนไหน
เราก็ต้องไปดูย้อนหลังก่อนครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นตอนไหนมันก็จะขึ้นตอนช่วงที่
ครับ
XD หรือช่วงที่จะตัดปันผลครับ
อย่างล่าสุดนะครับณวันที่ผ่านมา CNS เนี่ยได้ประกาศ XD ไปแล้ว
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ราคาขึ้นมาจริงด้วย
จริงครับขึ้นจริงครับ
แล้วเราก็ได้ทำข้อมูลย้อนหลังมาแล้ว
2-3 ปีชัดเจนครับ
ครับแล้วเราก็จะขึ้นไตเติ้ลให้ทุกคนได้เห็นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือดูที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ครับพี่เอติทำคอนเทนต์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็อยากให้ลองดูว่าเป็นช่วงเวลาไหนซึ่งมันง่ายมากสำหรับทุกคนที่ต้องการที่จะลงทุนแล้วก็ได้ผลตอบแทนมันไวมากครับไวเนี่ยระยะเวลาต่ำสุดประมาณสักกี่เดือนเนี่ยติ
ก็มีถึง3 เดือน 6 เดือนนะครับ
ครับถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยไม่เรียกว่าหุ้นแล้วนะครับเราเรียกว่า
เรียกว่าพนัน
<laughs> ฉะนั้นถ้าลงทุนนะครับแล้วให้ได้เงินปันผลแล้วก็สามารถหวังผลได้อย่างจริงจังนะครับยังมีหุ้นประเภทนี้อยู่ซึ่ง ดูตัวอย่างอย่าง CNS นะครับก็อยากให้เป็นกรณีศึกษาซึ่งปันผลได้มากถึง 9-10%
ใช่ครับ
ครับและก็ใกล้ถึงวัน XD เมื่อไหร่นะครับราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นไป แต่นั่นยังไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดนะครับสิ่งที่คุณจะต้องศึกษาเพิ่มเติมก็คือ โบรกเกอร์นั้นเนี่ยรายได้มาจากไหนนะครับแล้วต้นทุนของเขาคืออะไรสุดท้ายจะมีกำไรและจ่ายเงินปันผลได้หรือเปล่าอันนั้นคือเรื่องที่สำคัญที่สุดก็ฝากติดตามกันในคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จากกันก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ